ราศีใดหยิบจับรับทรัพย์สุดปังราศีไหนการงานก้าวหน้าและราศีของใครแมวก้าวชีวิต 12 ราศีเดือนมิถุนายน 2567 ตั้งใจฟังดีๆวันนี้มีคำตอบครับกลุ่มราศีนะครับที่มีดวงการเงินหยิบจับรับทรัพย์สุดปังนะครับก็ได้แก่ชาวราศีพฤษภนะฮะราศีกรกฎราศีมีนและราศีสิงห์ครับราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดวงมหาเฮงยิ้มรับทรัพย์ครับ สาเหตุเกิดจากดาวการเงินของคุณในเดือนมิถุนายนนี้ครับโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆส่งผลให้ชาวราศีพฤษภครับ เรื่องการเงินมีเกณฑ์ที่ดีว่าจะเป็นรายได้หลักรายได้เสริมรายได้พิเศษครับก็จะวิ่งเข้าหาคุณราศีพฤษภเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับเป็นจังหวะที่กรอบโกยนะครับและที่สำคัญครับอาชีพที่โดดเด่นของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้ครับได้แก่อาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าการขายการเจรจานะครับการพูดการจาส่งผลดีมากๆและอีกอาชีพหนึ่งครับคืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับสายบิวตี้งานบริการนะครับงานความสวยความงามก็เป็นจังหวะที่ทำให้คนราศีพฤษภเดือนนี้มีความก้าวหน้ามากขึ้นครับราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎ ดวงการเงินไหลมาเทมา เตรียมตัวเป็นเศรษฐีป้ายแดงครับ คุณเป็นราศีที่จะมีโชค นะครับและมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินที่ดีแบบชัดเจนครับสาเหตุเกิดจากดาวการเงินครับยังโคจรอยู่ในเรือนลาภะนั่นหมายความว่าการเงินในช่วงนี้ครับเป็นจังหวะที่มีความโดดเด่นนะครับใครที่จะทำ คิดหรือวางแผนในเรื่องของการเงินนะครับการเสี่ยงโชคการลงทุนมีเกณฑ์ที่ดีครับและที่สำคัญครับเรื่องของโชคลาภนะครับดวงของคุณในโชคลาภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับเป็นจังหวะโอกาสที่จะมีโชคแบบฟุกๆมีแบบลับๆหรือมีโชคเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะแต่จะต้องระมัดระวังให้ดีๆครับเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับเรื่องจุกจิกเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องหรือเสียเงินไปกับการบำรุงซ่อมแซมภาษีสังคมเป็นต้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับวางแผนรายจ่ายให้รัดกุมเชื่อว่าครับสามารถอุดรอยรั่ว การเงินให้คุณได้อย่างแน่นอนครับราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนครับดวงการเงินเปิดพุ่งรุ่งรวยครับ เพราะช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับคราวดีเลยนะครับดาวการเงินของคุณครับโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับดวงการเงินของคุณเข้มแข็งมีพลังมากๆครับและที่สำคัญครับเรื่องของโชคลาภครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคแบบปาฏิหาริย์โชคใหญ่ๆเข้ามาครับสาเหตุเกิดจากดาวเกตโคจรอยู่ในเรือนลาภะนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค เป็นช่วงจังหวะที่คุณฝันดีลางสังหรณ์แม่นนะครับตีตัวเลขได้อย่างแจ๋วจริงนะครับแปลความว่าช่วงนี้ครับคุณมีเกณฑ์ลุ้นมีเกณฑ์ที่จะมีโชคใหญ่ครับสิ่งที่จะต้องระมัดระวังครับดวงดาวในเดือนมิถุนายนนี้ครับมีการยกย้ายหลายดวงส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในที่นี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานก็ขอให้ราศีมีนครับปรับตัวอยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วเอาตัวรอดไปได้ 100% ครับสำหรับชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับโชคใหญ่มาเยือนการเงินรับทรัพย์จัดหนักจัดเต็มครับเป็นจังหวะที่ เรียกได้ว่าครับ โอกาสนะครับนาทีทองก็ว่าได้ครับเพราะดาวการเงินของคนราศีสิงห์ครับโดยเฉพาะหลังวันที่10มิถุนายนเป็นต้นไปครับจะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับแปลความว่ามั่นคงแข็งแรงเข้มแข็งมีพลัง แสดงว่าช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับคุณจะมีเงินที่ดีมีเงินที่มั่นคงขึ้นนะครับและที่สำคัญครับ พ่วงมาด้วยเรื่องของโชคลาภด้วยครับคนราศีสิงห์นี่มีเกณฑ์นะครับเรื่องของการเสี่ยงโชคการลงทุนนะครับ เรียกว่าฟ้าจะเข้าข้างดวงจะเปิดจะทำให้คุณมีโชคใหญ่เกิดขึ้นในช่วงจังหวะเดือนมิถุนายนนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับก็จะต้องระมัดระวังด้วยครับเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์นะครับเป็นจุดอ่อนนะครับที่เป็นประเด็นนะครับคนโสดครับ เรื่องของ รักซ้อนนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆสำหรับคนมีคู่มีแฟนนะครับเรื่องของ ความหึงความหวงจะเกิดกับคนก็ขอให้ใจเย็นๆครับถอยมาทีละก้าวครับรอให้ดวงดาวเปลี่ยนแปลงครับทุกอย่างก็จะเริ่มลงตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองครับและกลุ่มของราศีที่งานก้าวหน้านะครับในเดือนนี้ครับได้แก่ชาวราศีกุมราศีตุลราศีกันและราศีธนูครับสำหรับชาวราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับงานก้าวหน้าชีวิตรุ่งโรจน์ปากพารวยครับ ดาวการงานของคนราศีกุมในเดือนมิถุนายนนี้ครับโคจรเรียกได้ว่ามีความเข้มแข็งนะครับมีความ เจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะครับเพราะดาวการงานของคนราศีกุมครับโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับแปลว่างานมีความมั่นคงนะครับมีความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยคนราศีกุมในช่วงเดือนนี้ครับหากใครที่จะเริ่มต้น นะครับไม่ว่าจะเป็นสมัครงานหรือเปลี่ยนงานใหม่ก็เป็นจังหวะที่ดีหากใครที่จะเปิดตัวสินค้าหรือเตรียมนะครับตัวที่จะไปสัมภาษณ์งานก็เป็นโอกาสทองของคุณที่เกิดความก้าวหน้า ตรงปกลงตัวอย่างแน่นอนและหากใครครับที่ช่วงนี้ครับที่เดินทางติดต่อสื่อสาร การพบปะผู้คนครับก็จะส่งผลดีกับคนราศีกุมนะครับเพราะดาวการงานไปอยู่ในเรือนสาชะสาชะหมายความว่าสังคมเพื่อนฝูงนะครับจะนำพาซึ่งช่องทางและโอกาสต่างๆนะครับทำให้คนราศีกุมนี่เติบโตในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ และที่สำคัญครับเรื่องของโชคลาภครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีเข้ามาแบบไม่คาดฝัน มีเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเพราะจังหวะดาวลาภะไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูครับมันแปลว่าพลิกผันเปลี่ยนแปลง แต่ส่งผลในเชิงบวกนะครับเพราะว่าดวงของคุณจังหวะโอกาสของคุณนะครับดวงดาวของคุณนะครับยังมีตัวช่วยและส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณอีกด้วยครับสำหรับด้านความรักครับคนโสดครับคุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นกับคนใหม่มีเกณฑ์ที่จะลงจากคานเพื่อเจอตัวจริงคนที่ใช่คนที่โดนสำหรับคนมีคู่มีแฟนครับความรักของคุณช่วงนี้อาจจะต้องห่างเหินนะครับจังหวะดวงดาวที่จะต้องพัดพรากนะครับพัดพรากไม่ได้แปลว่าจะต้องเลิกกันแต่ว่าพัดพรากเกิดจากอีกฝ่ายหนึ่งไปทำงานอีกที่หนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งไปทำงานอีกที่หนึ่งซึ่งอาจจะทำให้ไม่ได้เจอกันแต่ก็ไม่ได้ว่าจะทำให้เกิดผลเสียแต่อย่างใดนะครับก็เป็นจังหวะดวงที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับงานเด่นงานปังพกพาความสำเร็จมาเต็มกระเป๋าครับ ดวงชะตาของคุณครับช่วงนี้ครับดวงการงานของคุณเรียกได้ว่าครับมีเกณฑ์ที่ดีครับส่งผลทำให้คุณเกิดความก้าวหน้าครับเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะโชคดีจากการเดินทางไกลสำหรับอาชีพที่โดดเด่นครับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนำเข้าส่งออกนะครับหรือออนไลน์ต่างประเทศนะครับเป็นจังหวะที่ถือว่าขาขึ้นของดวงชะตาของคุณเลยทีเดียวครับสำหรับด้านความรักครับ ข่าวดีฮะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีความรักที่ดีจะได้รับการสนับสนุน support จากคู่ครองหุ้นส่วนนะครับเพราะดาวการเงินครับอยู่ในเรือนปัตตนิปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักครับสำหรับคนโสดครับคุณจะโชคดีครับมี สายเปย์นะครับมีคนจะมาช่วยเป็นสปอนเซอร์หลักเรียกได้ว่าช่วงนี้ครับมาทั้งเงินมาทั้งความรักครับราศีกันย์ลุยลงมือทำลุยลูกเดียวครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดวงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับคนราศีกันย์นี่เป็นจังหวะที่จะเริ่มต้น การเริ่มต้นบุกเบิกหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับจะเกิดขึ้นกับคนราศีกันย์ครับและหากใครครับที่รอคอยงานนะครับรอคอยข้อตกลงการเซ็นสัญญาหรือการรอคอยการเจรจา คุณมีข่าวดีอย่างแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะครับสำหรับคนราศีกันย์ครับต้องบอกว่าช่วงนี้ครับอาจจะต้องเหนื่อยบ้างนะครับแต่การเหนื่อยและความอดทนจะส่งผลความสำเร็จในอนาคตก็ขอให้คนราศีกันย์อดทนนะครับสำหรับเรื่องการเงินครับยังส่งผลดีครับยังมีความคล่องตัวครับหากใครครับที่จะคิดลงทุนก็เป็นจังหวะโอกาสที่ดีครับโชคลาภครับลาภลอยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับแต่จะโดดเด่นมากๆคือโชคลาภจากการลงมือทำเพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีกันย์ครับ ลุยเลยนะครับปังแน่นอนครับสำหรับชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูครับ งานดีเงินปังชีวิตยกระดับแบบ 100% ครับ จังหวะดวงดาวครับส่งผลเรื่องของงานโดยเฉพาะช่วงเดือนนี้ครับคนราศีธนูครับใครที่วางแผน เตรียมพร้อมเตรียมตัวเปิดตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าเรื่องของงานก็ดีหรือการเจรจาใดๆก็ตามที เป็นจังหวะที่ลงตัวเป็นโอกาสทองที่จะทำให้คุณมีโอกาสพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตหลังจากนี้ไปครับเรียกได้ว่าเป็นจังหวะโอกาสที่ดีของคุณในช่วง เดือนมิถุนายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คนราศีธนูครับตั้งใจนะครับแล้วก็เรียนรู้นะครับและลงมือทำจะสำเร็จตามปรารถนาอย่างแน่นอนครับหากใครครับที่คิดจะมองหาการลงขันร่วมหุ้นลงทุนมีหุ้นส่วนก็เป็นจังหวะที่ดีในช่วงเดือนนี้ครับนอกจากนี้ครับข่าวดีครับเรื่องของโชคลาภครับข้อดาวโชคลาภโคจรเล็งราศีของคุณเลยแปลความหมายว่าโชคที่เกิดจากหุ้นส่วนหรือคนรอบข้างและคนรักนั่นเองครับกลุ่มราศีแมวเก้าชีวิตได้แก่ราศีเมษมิถุนราศีพิจิกและราศีมังกรครับราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษครับดวงแก่งดวงแข็งแมวเก้าชีวิตศัตรูจะแพ้ภัยครับสาเหตุเกิดจากดาวประจำตัวของคนราศีเมษคือดาวพระอังคารครับหลังวันที่2มิถุนายนเป็นต้นไปจะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับแปลว่า ดวงแข็งนะครับดวงวาสนาบารมีเปิดพลิกฟื้นพลิกดวงนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับพลิกร้ายกลายดีครับ แข่งบุญแข่งได้แข่งวาสนานี่แข่งยาก จังหวะดวงวาสนาของคุณมาแล้วครับบุญพาวาสนาส่งรู้อย่างนี้แล้วครับ โชคจะเข้าข้างคุณเพราะฉะนั้นครับ จะทำอะไรก็รีบทำ ช่วงนี้เลยเป็นจังหวะที่ดีของคุณครับและที่สำคัญครับดาวการเงินอยู่ในจังหวะที่โดดเด่นครับโคจรอยู่ในเรือนสหชาติได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์แปลความว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้เงินจาก หลายช่องทางมีเกณฑ์ที่จะหยิบจับนะครับรับทรัพย์จับเต็มมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนหมู่มากสังคมนะครับเพื่อนฝูงจะนำพาซึ่งช่องทางทำมาหากินนะครับมีโอกาสที่จะรับทรัพย์จากเสน่ห์เมตตามหานิยมเข้าเกณฑ์เข้าหลักที่ดีในช่วงจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะโอกาสของคุณแล้วลงมือทำสำเร็จแน่นอนครับสีมิถุนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุนครับแมวเก้าชีวิตนะครับดวงของคุณนี่แต่เป็นการแมวเก้าชีวิตในเรื่องของโชคลาภนะครับเรียกว่าจัดเต็ม นะครับเพราะตำแหน่งดาวลาภะเป็นเกษตราธิบดีครับแปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคใหญ่ๆเข้ามา นะครับเรียกได้ว่าครับเป็นโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีเต็มตัวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับอย่างไรก็ตามครับช่วงนี้อาจจะทำให้คนราศีมิถุนมีแต่เรื่องวุ่นวายครับมีแต่เรื่องแก้ปัญหาแน่นอนครับทุกอย่างจะมีทางแก้ไขตามครับระวังให้ดีครับเรื่องของการลงทุนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ครับจะศึกษาหาข้อมูลเตรียมข้อมูลจะลงทุนอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยๆไปอย่าใจร้อนนะครับเพราะพื้นฐานของคนราศีมิถุนนี่บางครั้งนี่ก็ใจร้อนบางครั้งเนี่ยก็ ใจเย็นบางครั้งที่เอาใจยากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ตรรกะและเหตุผลและข้อมูลแน่นอนครับเรื่องปัญหาต่างๆจะมีทางออกครับเชื่อว่าคนราศีมิถุนสามารถไปต่อได้สาเหตุเกิดจากดาวประจำตัวครับโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆนะครับเป็นคนดวงแข็งดวงแรงครับเรียกว่าช่วงนี้ครับใครก็ทำอะไรคนราศีมิถุนยากลำบากเพราะตำแหน่งดวงดาวส่งผลคุ้มครองปกปักรักษาดวงชะตาของคุณไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจได้เลยครับ ราศีพิจิกหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกครับดวงแมว9ชีวิตครับแต่เป็นดวงที่ชนะ10ทิศนะครับ ดวงที่แข็งดวงแรงนะครับดวงดีมีโชค นะครับเขาเรียกว่าดวงเฮงนะคนราศีพิจิกครับสาเหตุเกิดจากครับจังหวะที่จะต้องบุกเบิกเริ่มต้นมองหาโอกาสที่จะเกิดขึ้นและสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคนราศีพิจิกครับขออดทนรอสักนิดครับเชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นและจะมีความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ เพราะดาวการงานครับโคจรอยู่ในเรือนอริอริแปลว่าอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกครับเดือนนี้ผ่านพ้นเดือนหน้ารับทรัพย์อย่างแน่นอนครับสำหรับเรื่องของโชคลาภการเงินครับก็เป็นจังหวะที่ดีครับมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือคนที่อายุมากกว่าจะให้โชคจะนำพาซึ่งความสำเร็จรวมทั้งในหน้าที่การงานของคุณราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้ด้วยครับราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับดวงแมว9ชีวิตนะครับใช่ครับคุณเป็นดวงที่เรียกได้ว่าตายยากนะครับตายแล้วฟื้นนะฮะมีดวงเรื่องของฟื้นนี่หมายถึงฟื้นในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภนะครับ ช่วงนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าดาวการงานของคุณโคจรอยู่ในเรือนอริครับอริแปลว่า อุปสรรคปัญหา นะครับความรับผิดชอบต่างๆจะถาโถมเข้ามาให้คนราศีมังกรเนี่ยได้กุ้มอกกุ้มใจหรือมีแรงกดดันแรงกระแทกบางอย่างทำให้คนราศีมังกรเนี่ยเหนื่อยล้าไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าดวงดาวในเรื่องของโชคในเรื่องของตัวช่วยนะครับอย่าง support ดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับและที่สำคัญครับคุณจะมีโชคจากสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมกับทรัพย์สินขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนอกจากนี้ครับความรักครับดวงชะตาเดือนมิถุนายนนี้ครับมีเกณฑ์ที่โดดเด่นคนมีคู่ครับจะเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่นะครับคนมีแฟนครับความรักจะดูดเดิมมีความสำเร็จมีความชื่นใจนะครับมีความลงตัวในเรื่องของความรักก็เป็นจังหวะความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับ